สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางแฟงสมองสบอนสุโขสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบ Channel เมื่อนี้พาน้องอ้ำน้องแอฟมาตลาดปากซองพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะคือหูแท้วะ คือหูแท้วะ ขอนั่งน้ำในเด้อไหมคะ คือหูแท้วะอันนี้ บอก อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ อย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อลูกอย่าดื้อเอ้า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  <laughs> ผู้เฮียอยู่อันน่ะก็ อืมอืม เห็นบ่ จิหล่อบ่ จิหล่อลูกจิหล่อ จิหล่อ จิหล่อจิหล่อ จิหล่อจิหล่อ ว้าย
เอาตัวนี้ให้เนาะเวลาเอาตัวนี้
สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าก่อน
โอ้ย
อืมข้าวแคบได้เนาะ
โดย
คือกัน
สวัสดีจ้าอ้ำสวัสดีจ้าเร็วทุจ้าเร็วๆอ้ำทุจ้าเร็วๆอ้ำ
สวัสดีจ้า ทูจ้าทูจ้า
ทุจ้าเร็วๆทุจ้า น่าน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 อย่าไปถล่มร้านเขาเจ้าเด้อ อย่าไปถล่มห้านเขาเจ้าเด้อลูก เอา มาปิดซอยบ่ จะสองคนมาปิดซอยบ่ เออจีหล่อบ่
ครบเลย
จีหล่อบ่ลูก จีหล่อ
เห็นหน้าบ่
โฆษณาขายจีหล่อเร็วๆ เคยเห็นบ่จีหล่อนะ อีร้อยเคยเห็นบ่ เพิ่นบ่เคยเห็นจีหล่อพี่น้อง ยัง ย่านเขาเจ็บให้เขาใหญ่จังเขาบอกเอาเอง
สั่นสั่น
นอนบ่ได้ก็สิหายยากอีก ใหญ่มาอยากงามมันไปบอกเอาเอง สามปีซะพอบ่ได้เอา <laughs> อิหยังลูกผู้ผู้อีกลูกหนึ่งผู้ พ่งเขาตารางผู้ มันน่ะนะมันแตกออกจากกันนะ
เอาลูกอ่ะ
มันพ่งเขาในใต้โต๊ะ
อ่าหลีกให้เพิ่นไป
ดีข้างเพิ่นนะแม่ลูก <laughs> มาป่วนตลาดละบะนี่ ผู้ไปเลาะผู้ผู้ไปเลาะผู้ เร็วๆผู้ไปเลือกเอาสิเอายังก็ไปเลยลุยตลาดเลยผู้ ไป มีอะไรกล้องเอเล่อยู่ธนาคารผู้สิอึดยังเงิน เนาะอ้ำ เนาะอ้ำเนาะ <laughs> ลบเพิ่นนะแม่ลูกละไปเลยจ้าไปเลยจ้า <laughs> เอามานั่งขายจิหล่ออยู่พี่เป็นแม่ค้าน้อยพี่มา <laughs> อ่ะอ่ะ
ตุ๊กตานะหามไปร้อยมา
<laughs>
หน้าเงินกันอีก
อีหยังอะนะ อีหยังลูกล่ะมือเฮือนจังแกลูกมือเฮือนจังแกมือเฮือนจังแกหิวเอ้าผู้ไปเบิ่งสร้างตีกองสร้างตีกอง สร้างตีกองสร้างตีกอง นั่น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  นั่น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  นั่นนั่นนั่นโอ้จะเป็นขี้ดื้อค่ะ โอ้ทางน่ะกินข้าว
คนนี้ให้อยากอ้วนกว่าเนาะ
<laughs>
คนนั้นอยากน้อย
ผู้เอื้อยในน้ำหนักอันตอนออกมาก็โลสองขีด
เอาก่อนโอ้ยอยากได้อีกเด้
เออโลสี่ขีด
หายบ่
ผู้น้องน่ะออกมาน่ะโลแปด ใหญ่กว่าเอื้อย
แผดบ่นี่
โดย อาลีทำทางทำไมใหญ่ลูก
แผดบ่นี่นะบ่
โดย แปดน้อย
แท้เนาะ
<laughs> แค่นี้ก็เมื่อยแล้วได้ สองนี่ก็รอดตายแล้วเพื่อสิเลี้ยงใหญ่ <laughs>
เอาเห็นว่าทหารไทยจะตายในลูกแฝดเจ้าคน
อืม แม่น
ที่เราตายนั่นลูกแฝด
<laughs> เก็บไหมลูกหล่ะเก็บไหม
ตายในทหาร
เก็บไหมเออเก็บเอาของอีลอยนะเออเก็บเอาลูกเก็บเอา เอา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 หลีกทางลูกหลีกทางมาหาแม่พี่
ฝาแฝดบ่นี่เนาะ
โดย <laughs> เอาเอาเห็นยังอ่ะนะเอา มียังในกระซามหึ มียังในกระซามนะลูกโคน บ่มียังลูกบ่มียัง <laughs> บ่มียัง บ่มียัง <laughs> ไปขายจิหล่อเร็วๆ ไปขายจิหล่อเร็วๆพูดจิหล่ออยู่พูด <laughs> ไปขายจิหล่อเร็วๆ โอ้คนนั้นยืนเฉย แอป เอ้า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 กระซ้ำของเผื่อสิตกนะคะลูก เออ แอปมาบอกอ้ำเร็วบอกให้อ้ำเก็บกระซ้ำเร็วๆ มาแอปมาบอกเอื้อยเร็วๆ บอกให้เอื้อยเก็บกระซ้ำเร็วๆอ้าวอ้าวอ้าวสิเอาไปใส่บาทนี่กระซ้ำนะ <laughs> ฮะ
รอได้
สิเอากระซ้ำป่าไปใส่นะ บอก ขโมยกระซ้ำนะบาทนี่ เอา มาป่วนตลาดแล้วบาทนี่ <laughs> มาป่วนตลาดแล้วนี่
คือกันแท้ๆใหญ่กับน้อง
<laughs>
นี่น้องว่านะเอื้อย
<laughs> ผู้น้อยนะเอื้อยผู้ใหญ่นี่น้อง
สิรอเด้อสิรอเด้อ
ยังอ่ะนะ มาอื้อ ยังบ่ทันได้ซื้อเครื่องซื้อของซ้ำ หิวข้าวกลางทาง มาเด้อลูกมาเด้อมาเด้อ มันสิไปหาของเล่นอีกได้อนะ
เออเออเออ
มาแม่ลูกมาแม่อ้ำ อ้ำมาเร็วๆ
เอ๊ะ
อู้นานนานนานสิไปหลักหมากอันนะข้าเจ้าอีกเลย โอ้ลูกสู้นี่ นานตกลง เอาเอา มันอยากกินหนึ่งมันบ่จาก เรานี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เออ
มันบ่ทันสุกลูกมันบ่ทันสุก
ถอยถอยถอย
มันเคยกินมื้อนะเด้มื้อกูหนึ่งมาตาหน้าเด้ นั่นมานะแม่ มานะแม่ข้าเจ้าสิตีได้หันมานะแม่ มาเร็วๆไปปั่นป่วน <laughs> แสงผัดกรีดการดังแถวบ้านนี่ ตลาดสิแตกย้อนเด็กสองคนนี่แล้ว <laughs> อย่าหยาดกันลูก อืม พาออกจังเอา สิออกทั้งพุ่นบ่ อืม อ้าวเอากระซ้ำป้าไปเล่นนั่นนะลูกเอามาเก็บแม่เร็วๆ ครูไปให้ป้าเร็วๆ
มาพี่มาพี่
ซ้ำป้าสิห่างได้ค่ะ
มามาขอหน่อยมา ขอแน่ขอแน่
ไปไหม ไปสิเด้อไปรถ
<laughs>
ปลาเมื่อน้ำปลา
ไปเด้อไปรถไปเด้อไปบอกว่าพังไปรถ
ได้บ่
มาพี่มาพี่
ฮือเพิ่นว่าฮือเพิ่น ฮือบ่ไปเพิ่นว่า
มายังบอกว่าพัง
<laughs> บ่ไปเพิ่น
ปลาเมื่อน้ำปลา
เอานะแม่ของเล่นนี่นอนกองอยู่นี่ เอาของเล่นนี่ร้อยนะเร็วๆอ้ำ <laughs>
เออ
ใส่สูทคือกัน
แต่ละคนนะ
ไปค้นอาตมันลาบาทนี่
ขนมพี่ลูกกินขนมพี่ดิขนมพี่ นี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินบ่ตัวนี้กินได้บ่มันเผ็ดบ่
ว่า
เออมันหวานได้ลูกใส่อีหยังเป็นตาแซ่บ
เอาบาทนี่
มาพี่พี่พี่เขาหาในของอีหลาน
สิไปเอาแต่มันบาทนี่เอา
อ่านี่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 อ่ะ
บอก สิไปเอาแต่มันเขาเจ้านี่ลูกหึ เอาไปไหมให้เขาเจ้าเร็วๆมันน่ะ
อ๋อในของเขา
เออเอาในถุงบอก เออ ไม่คิดว่ามันสุกเลยนี่
เดี๋ยวเพิ่นน่ะซื้อตอนที่หนึ่งน่ะแหนกิน
<laughs> มันเคยกินเดมนคิดว่ามันสุก ตัวป่วน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวป่วน อิหยังบ่ทันสุก มันบ่ทันสุก มันสุกก่อนจังกินลูก ผู้ผู้ไปเอาอยู่พุ่นอยู่ถุงยางผู้ผู้ผู้ของเฮาผู้ผู้อยู่ในถุงพุ่นไปเอา
เอาไปที่
เอา ไปใส่บาทนี่
มาเนี่ยมาเนี่ย
แต่งที่ชอบคน
<laughs> เอายังลูกเอามันนี่ อีนางซื้อแล้วพุ่นอยู่ในถุงนั่น ไปน้ำพอเร็ว ไปน้ำพอเร็วๆ โผโผ ไปน้ำพอเร็วๆ
เอาให้เลยเห็นเลย
<laughs> นี่แต่ โอเคพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายอ้ำบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย